วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์ดูดวงกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสดูดวงกับอาจารย์นะคะ ก็คือดิฉันเนี่ยได้เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ตัวหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าลงทุนไม่ได้มากมายอะไรนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับผลที่มันจะได้รับเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเติบโตเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยทีเดียวนะคะเอ่อเริ่มต้นนะดิฉันทำได้ประมาณร่วมเดือนแล้ว แต่ว่าผลตอบรับที่มันได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิด คือไม่ว่าดิฉันจะไปพูดกับใครคุยกับใคร ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักทุกคนปิดประตูใส่ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นคุยเลย ซึ่งเมื่อก่อนดิฉันก็เคยทำออนไลน์มาก่อนนะคะ ถ้าถือว่าเป็นช่วงเวลาประมาณร่วมเดือนเนี่ยดิฉันประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่ณตอนนี้ไม่มีใครตอบรับ ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยสักคนหนึ่ง มันคือปัญหาที่ดิฉันหาทางแก้ ดิฉันก็มาเจอเพจหมอดูไม้เท้าตาทิพย์ก็ไม่รีรอทักเข้าไปเลย ก็โชคดีที่ได้ดูดวงกับอาจารย์คืนนั้นเลยโทรไปคุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็ถามแค่ชื่อกับอายุ สิ่งที่อาจารย์ทักมาครั้งแรกเนี่ย อาจารย์ถามว่าคุณทำอะไรอยู่สิ่งที่คุณทำเนี่ยอาจารย์มองแทบไม่เห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้คุณประสบความสำเร็จไปแล้วถูกต้องไหม โอ้โดนใจ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเลย อาจารย์พูดเหมือนมานั่งอยู่ในใจเราหมดแล้วอะอาจารย์ก็แนะนะคะ แนะวิธีแก้ไข แล้วก็วิธีการที่จะกลับไปปฏิบัติ เช้ามาเราก็ไม่รีรอเลยค่ะ ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ถึงจะยังทำได้ไม่ครบทุกข้อก็ตามที โทรศัพท์ไปหาน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราไลน์เข้าไปหาเขานะคะ ว่าเฮ้ยพี่ทำธุรกิจตัวนี้อยู่ ซึ่งน้องเขาอ่านนะคะ แต่เขาไม่ตอบกลับ พอมาทำอย่างที่อาจารย์บอกเราเนี่ยตัดสินใจโทรไปเลยนะคะ สิ่งที่ได้รับจากน้องเขาเนี่ยจะบอกว่าอึ้งมากเลยค่ะ น้องเขาเปิดใจรับเราเขาถามเราคำแรกเลย เออพี่ทำอะไรอ่ะ เออหนูหนูไม่รู้จักนะ แต่หนูก็โอเคนะ หนูสนใจนะ หนูหาอยู่ พี่ส่งลิงก์มาให้หนูเลย โอ้อยากจะบอกว่าอาจารย์คะหนูเหมือนกลับมายืนหนึ่งได้อีกครั้งเลยอะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับแนวทางในการแก้ ซึ่งเป็นการแก้ที่ใครก็ทำได้ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงหนูเลย แล้วหนูก็สัญญาว่าหนูจะกลับไปทำตามวิธีที่อาจารย์แนะนำทุกข้อทุกอย่าง แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยหนูจะกลับมารีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ